สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GJ ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย งวดของวันที่ 7 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม ก็เหมือนเดิมมี 2 สูตรเหมือนเดิม สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตร 3 ตัวเด่น ชอบสูตรไหน ชอบสูตรไหนก็ให้เลือกสูตรนั้นนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางฮานอยของวันนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะ นะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยฮานอย วันที่ 7 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม นะวันนี้ขอแก้มือนะทุกคนนะเมื่อวานที่ผมเข้าอยู่นะแต่ว่าจะเข้าแค่หน่อยเดียวนะ เป็นรอบสุดท้ายเลย ใครที่เอาเม็ดเดียวไปเล่นนะ เมื่อวานนี้ผมไม่7นะมารอบ VIP 70 ออกมา 70 นะ 7 มาเป็นรอบเดียว VIP 83970 นะผมไม่4ให้7ให้9 9 มา 3 มาเป็นตัวเน้น 9339 7 มาเป็นตัวรอง 0 มา เป็นตัวรอง <coughs> ปกติ 02131 จบ ไม่มีเลย 974 ไม่มีเลย เด่นทั้ง 3 ตัวไม่มา VIP 72531 ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยทุกคน เข้าแค่น้อยเดียวนะ เอาใหม่ละกันนะทุกคนนะ แก้มือใหม่ละกัน พิเศษนะครับ สูตรตัวเด่นวันนี้ก็ได้ สูตรตัวเด่นนะผมได้0นะ เนี่ย036เนี่ย สูตรตัวเจาะนะครับ59421มากับ5 9 4 2แล้วก็1ตัวเจาะ เอา0กับ3นะ เอา0กับ3มาจับคู่กับ5 4แล้วก็2นะครับผม2ไหมหรือ9ดี เอา6ดีกว่า เอามาจับคู่กับ6 4 4 5นะครับผมนะ นอยแรกนะครับนอยพิเศษ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับ603สูตรตัวเด่นนะครับ603ตัวเจาะ5นะ 5กับ5กับ8 9นะ589 589 21เจาะนะ589 21เอา0กับ3มาจากคู่กับ589ได้เลยครับผม0กับ3นะ0 3 5 8 9 2 1สำหรับฮานอยปกตินะครับ3ตัวเด่นจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย VIP นะครับผม ต่อไปเป็น V นะ น้อย V ก็เหมือนกันนั่นแหละ3 306นะ สูตรตัวเด่นได้306สูตรตัวเจาะได้21 241 2 4 1 9แล้วก็7นะ สูตรตัวเจาะ2 4 1 9 7วันนี้ขอเอา6กับ3วันนี้ขอเอา0กับ3นะ0กับ3มาจับคู่กับ4 2แล้วก็1เอา0กับ3มาจับคู่กับ2 4 1ได้เลยครับผมนะ เมื่อวานนี้เข้าแค่น้อยเดียวเนาะวันนี้ก็ ขอให้เข้า3ฮานอยไปเลยนะวันนี้ขอให้มี0 3แล้วก็6มาแล้วกันนะ สำหรับแนวทางฮานอยสูตร3ตัวเด่นนะครับก็จบไปแล้วต่อไปมาดูฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวก็เข้าอยู่เนาะ เข้าอยู่ก็ถือว่าเข้าอยู่ วันนี้ก็เข้าอีกแน่นอนวันเนี้ยเม็ดเดียวเนี่ย วันนี้มั่นใจนะเม็ดเดียวเนี่ยมาแน่นอน มาดูเม็ดเดียวนะครับ3นอยนะเม็ดเดียวเนี่ยผมให้แค่3นอยเท่านั้นไม่มี4นอยไม่ต้องไปเล่นเยอะ ไม่ต้องไปจับหลายนอยนะเอาแค่3นอยก็พอแล้ว นี่เลยวันนี้ให้0นะ มี0มาแน่นอน3ฮานอยพิเศษปกติ แล้วก็ VIP ให้เด่น0นะขอให้มีมาเนาะ0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 9 0 1แล้วก็08ไม่มีแต่07กับ00 VIP พิเศษปกติ ตัวเน้น02 03 06แล้วก็04นะครับผม03 02 03 02 04แล้วก็06นะรอบที่เน้นเป็นพิเศษนะ เนี่ยพิเศษกับปกติเนี่ย เน้นให้2รอบเหมือนเดิมเนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็3ตัวเด่นนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ